รถเราใช้ทุกวันเนี่ยนะครับ เราก็อยากที่จะปกป้องให้เขาอยู่กับเราให้นานที่สุดเนาะแล้วก็ด้วยอาชีพของพี่อะครับ บางทีการไปหาลูกค้าภาพลักษณ์มันก็สำคัญ ต้องบอกว่าชื่นชมครับ ก็คือน้องจะอัปเดตทุกขั้นตอนให้เราเนาะการที่เราเอารถป้ายแดงออกจากศูนย์แล้วเอามาส่งให้เลยเนี่ยบางทีฝากไว้กับเขาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยอุ่นใจหรอก แต่น้องส่งภาพการทำงานให้เราดูตลอดเวลา และเราก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถช่วยเราดูแลได้ครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะผลลัพธ์ที่ออกมารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ถือว่าสวยงามครับผมมั่นใจก็คือติดตามพี่เขาเนาะเห็นพี่เขาในเพจมานานแล้วแหละ เพราะว่าพี่วางแผนที่จะซื้อรถอยู่แล้วครับ ก็ทีแรกอะไม่รู้ว่ามีศูนย์ที่เชียงใหม่ด้วยนะ
ค่ะ
ก็กะว่าได้รถจากเชียงใหม่ปุ๊บก็จะขับขึ้นไปเชียงราย แต่พอดีเหมือนเราติดตามเพจเรื่อยๆเนาะพี่เขาบอกมีศูนย์เชียงใหม่เออโอเค
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องเดินทาง
ค่ะ
ครับ
คุณกิตติเพื่อนผมคุณฟอยคุณนุ่นแอบกระซิบมาว่าคุณกิตติติดตามผมมานานเป็น FC กันมานานขอบพระคุณมากครับที่ไว้วางใจออกรถใหม่ป้ายแดง Honda Accord สีขาวมุกคันนี้ ท่านคิดถูกต้องแล้วหน้าฝนแบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเดือนมิถุนายน 2568 เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดด รถออกมาใหม่ๆนี่ บางคันนี่ผ่านไปไตรมาสฤดูฝนนี่หมดนะครับรถเหลือง เพราะเวลาท่านวิ่งไปบนถนนนี่มันดีดน้ำโคลนครับ ดีดน้ำโคลนขึ้นมาชายล่างขอบประตูนะครับ ยิ่งถ้าเป็นรถสปอร์ตแบบนี้ก็ดีดโคลนขึ้นมาเละเทะ แล้วก็ไปตากแดดอีก สีท่านก็เลยหมองเหลืองซีดนะครับ แดดเลียครับภาษาบ้านๆแล้วมันก็จะเป็นคราบฝังแน่นดังนั้นนะครับกราฟีนเนี่ยโมเลกุลเขาละเอียดเป็นรังผึ้งเวลาเราทำความสะอาดผิวให้ดีสะอาดสุดๆ แล้วก็ปล่อยให้กราฟีนเข้าไปดูดซึม ให้ผสานเฟกแน่นเข้าไปกับเนื้อแลกเกอร์โรงงานแล้วก็สีจริงท่าน ป้องกันการสัมผัสมลภาวะ แล้วก็ตามรับประกันไปถึง 7 ปีไปเลยครับ กับบัตรแข็ง Serial Number ให้คุณกิตติได้สบายใจว่าผมเป็นบริการสีรถใหม่ให้ท่าน จนกว่าจะเปลี่ยนสถานะเป็นรถเก่าหลัง 7 ปี ใครอยากได้รถเงางามแบบคุณกิติแบบนี้ ติดต่อเราได้ทั้งสาขาเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่ทำที่นี่ maintenance ที่นั่นทำที่นั่น maintenance อีกที่ก็ได้สองสาขาผมดูแลตลอดนะครับ ผู้จัดการเราก็เป็นเพื่อนผมเอง คุณปอยคุณนุ่นไว้วางใจได้ครับเขา QC ให้ท่านแบบละเอียดสุดๆ สายตาผู้หญิงนะครับ ผู้ชายสู้ไม่ได้แน่นอน เขาสกรีนทุกกระเบียดนิ้วให้รถท่าน แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาก็เป็นอย่างภาพ ส่วนใครที่ออกรถใหม่หรือรถใช้งานไปแล้ว อยากจะป้องกันกระจกหน้ารถยนต์ด้วยฟิล์มกันสะเก็ดหินนะครับ ฟิล์มตัวนี้ทนแรงกระแทกสูงมาก ท่านวิ่ง 300-400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปะทะหินกรวดได้ ไม่แตกติดฟิล์มกับไม่ติดฟิล์มมันแตกต่างกันชัดเจน ฟิล์มเขาเป็นโพลิเมอร์ยืดหยุ่นสูงครับ ลดแรงปะทะได้ทุกสิ่งทุกอย่างช่วยป้องกันชีวิตและทรัพย์สินท่านได้ด้วยนะครับ